เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มาพบกันกับการทำงานนะครับ ในวันจันทร์นะครับ ที่สิบสามมันมอมือนี้ วันจันทร์ที่สิบสามครับ
สิบสามครับ
วันนี้นะครับมาพบกันเป็นวันหยุดของช่างแม็กอีกหนึ่งวันนะครับ ก็เลยต้องทำงานนะครับ มาทำงานนะครับ วันนี้ นะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็เลยได้มาถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ กับการทำงานนะครับ ช่างแม็กกำลังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ มาดูการทำงานครับของวันนี้ ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นวันนี้มาทำงานกับตู้อีกหนึ่งใบนะครับ กับการกับรถอีกหนึ่งคันวีโก้แชมป์นะครับ มาใส่ชุดยิงท้ายกระบะนะครับ วันนี้อ่าว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ กับทีมงานแอบดังครับ นี่ครับ นี่ช่างแม็กครับนี่ช่างแม็กแอบดังนะครับอืมอืมนี่ครับ
สวัสดีครับ แอบดัง
กับตู้ชุดยิงท้ายกระบะนะครับ สูตรผีบอกครับอันนี้ สูตรผีกระแทกหลังใช่ไหม
ผีบอก
นี่ครับ ดอกซับสิบสองนิ้วนะครับ ของเอ็กซ์นะครับเนี่ยครับที่วางอยู่นะครับวันนี้ เนี่ยมาทำนะครับยิงท้ายดอกเดียวนะครับ เพราะว่าข้างในก็มีแล้วเป็นชุดสิบสองนิ้วเอ็กซ์เช่นกันนะครับ
ข้างในก็ดอกเดียว
คู่หนึ่งแต่ว่า ทางเสียเจ้าของรถเขาอยากได้เป็นยิงท้ายอีกดอกเดียวนะครับไม่เอาสองดอกเอาดอกเดียวพอจะบอก ดอกเดียวแต่แน่นๆนะครับวันนี้ก็เลยมาทำสูตรนี้ให้นะครับกับสูตร ผีกระแทกหลัง นี่ครับ ตู้ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับที่หลายคนหลายช่างก็อาจจะรู้จักกันนะครับ แต่ชุดนี้จะใช้จะใช้ไม้เอ็มเขียวนะครับไม้เอ็มเขียวนะครับกันชื้นนะครับ ยี่สิบมิลนะครับนี่ครับ ช่างแม็กกำลัง ตัดประกอบอยู่นะครับฝนก็ตกนะครับ
ฝนก็ตกก็ฝน
เนี่ยสูตรผีบอก มากับผลเลยครับ
ที่บอกอีหลีว่าเด้
วันนี้เออ นี่ครับ ยิงขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านจะโชว์ด้วยนะครับ ชุดนี้จะโชว์ด้วยนะครับ
คนอยากโชว์ด้วย
อ่า จะโชว์ด้วยชุดนี้จะโชว์ด้วย ช่างแม็กกำลัง ไล่ขอบลาย ไล่ขอบลายไฟนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นลวดลาย ไฟในช่องนี้นะครับ ไฟในช่องตู้นะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ากำลังทำงานอยู่นะครับ ไลฟ์สดตอนทำงานก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้ กำลังลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยม เป็นช่องลายไฟนะครับ ที่ใส่ในตู้นี้นะครับกำลังลบเหลี่ยมไม้ครับ ช่างแม็ก นี่ครับจะ ยิงท้ายกระบะคันนี้นะครับ โตโยต้าวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ ที่จะยิงท้ายนะครับ ก็คือ นี่นะครับคันนี้ แต่ว่าข้างในนั้นก็คือทำแล้วนะครับข้างในทำชุดนี้จะเป็นชุดใหญ่เลยครับทั้งยิงท้ายกระบะแล้วก็จะมีแผงซาว นะครับแผงซาวก็จะทำใหม่นะครับซาวข้างซ้ายขวาก็จะทำใหม่นะครับเป็นซาวดอกแปดนิ้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเพิ่มใหม่นะครับอ่าแต่ข้างในนั้นเป็นชุดสิบสองนิ้วเอ็กซ์นะครับคู่นะครับ จากทีมงานแอบดังนะครับทำไว้นะครับแต่อยากจะอยากขอเพิ่มนะครับทางเสี่ยลบเจ้าของรถจะอยากขอเพิ่มนะครับก็คือมาเพิ่มข้างหลังพร้อมแล้วก็มาใส่แผงข้าง ประตูสองข้างนะครับ ก็เลยมาเพิ่มนะครับเนี่ยครับกับชุดยิงหลังนะครับยิงท้ายกระบะแต่เป็นดอกเดียวครับ เป็นดอกเดียวสิบสองนิ้วเอ็กซ์นะครับยิงท้ายข้างหลังนะครับ อ่าแกอยากมาเพิ่มนะครับทางเสี่ยลบเจ้าของรถนะครับอยากมาเพิ่มนะครับแกทำไปสองคันแล้วครับคันนี้คันที่สองครับคันแรกสี่ประตูแกก็ทำเสร็จไปแล้วจากแอบดังนี่นะครับแล้วนี่คันที่สองจะมาทำอีกนะครับ นะครับ เป็นคนที่ชอบเครื่องเสียงนะครับ ก็ขอบคุณทางเสี่ยบรรลบมากๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เลยมา ขึ้น นี่ครับ เป็นตู้ สีกระแทกหลังนะครับ สูตรสีกระแทกหลังครับตามแบบฉบับของช่าง นี่ครับ การทำ เป็นดอกสิบสองนิ้วของเอ็กซ์นะครับ ทั้งรถทั้งคันเกียร์จะใช้แต่ดอกไอ้พวกเอ็กซ์นะครับแปดนิ้วของอะไรนะช่างแม็ก ซ้ายขวา
ดีสิบแปด
ดี เอส แปด
ดีสิบแปดนั่นโอเลออนวะจำไม่ได้โอเค
แต่ซับนี่เกียร์จะใช้เป็น อะไรนะ เอ็กซ์ นี่ครับจะจะ วางลายไฟนะครับข้างในตู้นะครับข้างบนนี้จะเป็นอะคริลิกข้างหน้าเป็นอะคริลิกนะครับเป็นงานโชว์นะครับคันนี้นะครับแล้วก็รอบข้างเขาจะตีด้วยนะช่างแม็กใช่ไหมตีเป็นงานโชว์ด้วยนะครับรอบข้างกระบะนะครับ ทำเป็นงานโชว์
ตีใส่ไฟครับเพิ่นเบิ่งไฟ
ใส่ไฟนะครับวิ่งดึบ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 อ่า
เพิ่นมักไฟอยู่ครับ เพิ่นมักไฟ
นี่ครับ การทำงานวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ส่งไปแล้วหนึ่งคันนะครับ เมื่อวานนี้เป็นตู้นอนนะครับแบมพัดดอกซับแปดนิ้วคู่ แล้วก็แผงซาวแปดนิ้วนะครับส่งไปแล้วให้เสียพิชิตชัยอะไหล่ยนต์ กิ่งแก้วนะครับเมื่อวานนี้หนึ่งคันนะครับแต่แกทำแล้วล่ะคันหนึ่งแต่ก่อนนี้สี่ประตูนะ แล้วแกก็มาทำอีกคันที่สองนะครับคันนี้ทำให้ลูกน้องจะบอกทำให้ลูกน้อง แล้วก็ของแกก็จะมาทำใหม่อีกใช่ไหมช่างแม็ก
สี่ประตู
สี่ประตูก็จะมาทำใหม่อีกนะครับหลังจากที่ว่าคันนี้เสร็จนะครับแกก็จะเอามาทำอีกนะครับ ส่วนมากก็มีลูกค้าเก่านะครับ
อีกคันหนึ่ง
แล้วก็มีอีกใช่ไหมช่างแม็ก
ครับผม
ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้านะครับ กับทีมงานแอบดังนะครับบ้านหรือว่า โรงงานนะครับอยู่ที่ หมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ซอยวัดขวัญสะอาดนะครับ นี่อยู่ข้างวัดนะครับพิมพ์วัดขวัญสะอาดก็ได้นะครับบ้านจะติดวัดเลยนะครับติดกำแพงข้างวัดเลยนะครับมาง่ายๆครับ อยู่ติดเขตลาดกระบังนะครับอยู่ฉะเชิงเทราก็จริงนะครับแต่ว่าอยู่ติดเขตลาดกระบังนะครับวิ่งถนนอ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยยาวทะลุเลยนะครับถึงคลองหลวงแพ่งนี่ก็เลี้ยวเข้าวัดเลยนะครับง่ายๆนะครับทางมานะครับกด จี พี เอส ว่าวัดขวัญสะอาดก็ได้นะครับ ถึงจะมาง่ายครับเพราะว่าบ้านอยู่ติดกำแพงวัดเลยนะครับเพราะว่ามีอะไรก็ไปหาหลวงพ่อตลอดนะครับไม่มีกินแล้วก็บางทีวันสงฆ์วันศีลก็ <laughs> วันพระก็ไปรับบาตรช่วยหลวงพ่ออยู่นะครับ <laughs> ไม่มีงานก็พอได้ข้าวต้มขนมมากิน <laughs> กับคงกับข้าว <laughs> เออก็อยู่ที่วัดขวัญสะอาดนี่แหละครับเอออยู่ดีมีสุขอยู่นะครับ <laughs> ตามอัตภาพ <laughs> ผิดพลาดประการใดพูดอะไรออกไปก็ขอโทษด้วยนะครับบางทีก็พูดเล่นพูดนั่นกันไปนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเครื่องเสียงรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้บลูทูธหรือเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็สามารถติดต่อทาง แอบดังได้นะครับใครแอบดังนะครับเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับทำงาน handmade ทั้งหมดไม่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับทำกันแบบบ้านๆทำกันแบบพื้นๆนะครับมีแค่ เครื่องมือต่างที่เห็นเนี่ยครับพวกเกียร์มีกิ๊กซอว์มี timer มีเราเตอร์โต๊ะเครื่องเลื่อยแค่นี้นะครับทำกันแบบ อยู่กับบ้านนะครับ ใครที่มีของอยู่แล้วนะครับอยากให้ทาง เราจัดทำให้ตู้อยากได้แบบไหนนะครับตู้แล้วก็พวกซาวพวกนี้อยากได้แบบไหนก็สามารถ สั่งให้ได้นะครับก็สามารถทำให้ได้นะครับก็คือเราทำเฉพาะรถที่มาติดตั้งด้วยเท่านั้นนะครับทำเฉพาะรถที่มาติดตั้งด้วยเท่านั้นนะครับไม่รับสั่งทำนะครับเป็นตู้เป็นอะไรไม่ได้รับสั่งทำทำเฉพาะรถที่มาติดตั้งกับเราเท่านั้นนะครับ ใครที่มีเวลาก็สามารถเอามาติดตั้งได้นะครับก็คือ เอารถมาวัดพื้นที่นะครับแล้วก็มาทำเป็นแบบทำอะไรขึ้นให้ดูนะครับหลังจากนั้นก็เอารถไปใช้งานได้ พอทำเสร็จ พอทำเสร็จค่อยมาติดตั้งนะครับ ได้เช่นกันนะครับ กับการทำงานนะครับ ของทีมงานแอบดังของเรานะครับ ใครที่มีรถอยากทำนะครับหรือใครที่ทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ อยากวิ่งระบบใหม่อยากเดินระบบใหม่ก็สามารถรับนะครับรับทำนะครับเดินระบบใหม่ได้นะครับทุกอย่างนะครับรับเดินระบบใหม่ทุกอย่างนะครับ เดินสายฟืนสายไฟใหม่หมดได้นะครับหรือใครอยากเปลี่ยนชุดใหม่ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับอยากให้ทางเราจัดให้เป็นชุดเล็กชุดใหญ่ชุดแบบไหนทำได้หมดนะครับกับทีมงานของเรานะครับ ใครที่มีของอยู่แล้วอยากให้เราติดตั้งอยากให้เราทำให้ก็สามารถทำได้นะครับอยากให้เราตีตู้ให้อยากอะไรก็ได้นะครับ อ่า ซาวอยากได้แบบไหนอยากให้ออกแบบให้ก็ได้ เอาตามต้องการเลยครับหรือใครที่มีแบบอยู่แล้ว เราก็สามารถนำมาแกะแบบทำให้ได้นะครับสำหรับงานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้บลูทูธไม่ว่าจะเป็นตู้ ติดตั้งในรถยนต์นะครับทุกแบบทุกขนาดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับทำหมดนะครับรถยุโรปก็ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม วอลโว่นะครับรับหมดนะครับเดินสายฟืนสายไฟได้ทุกอย่างนะครับกับรถญี่ปุ่นก็ทำได้หรือรถ อี วี รถไฟฟ้าก็ทำนะครับรับหมดนะครับกับทีมงานแอบดังนะครับประสบการณ์งานกว่า สามสิบห้า ปีครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับทีมงานของเรานะครับ นี่ครับวันนี้พามาชมนะครับกับการทำงาน ชุดยิงท้ายดอกเดียวนะครับ อืม นี่ครับ ทำลายไฟนะครับเพื่อที่จะโชว์ในตู้ใบนี้นะครับตู้ใบนี้ก็ เป็นตู้ดอกเดียวยิงท้ายนะครับใช้ไม้เอ็มเขียวนะครับอ่าสิบแปดมิลถึงยี่สิบมิลนะครับอ่าใช้ยี่สิบมิลนะพูดง่ายๆก็ยี่สิบมิลนะครับเอ็มเขียวนะครับกันชื้นนะครับยี่สิบมิลนะครับเต็มๆนะครับคันนี้นะครับ ใส่ดอกสิบสองนิ้วเอ็กซ์นะครับ ดอกวางอย่างนี้นะครับดอกที่เห็นนะครับ นี่ครับเป็นชุด เต็มๆนะครับดอกเดียวนะครับ การทำงานนะครับทางแม่กำลังตัดลายไฟนะครับเพื่อที่จะใส่ในตู้นี้ครับวางแล้วก็วิ่งไฟนะครับ ให้สวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวมาคอยชมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับกับชุดนี้นะครับ ใครที่อยากดูเพื่อเป็นแนวทางก็สามารถดูในคลิปได้นะครับก็มีลงไว้นะครับกับช่องทองพูนนะครับเจ้าบุญหรือช่องทองพูนอีสานออนไลน์นั่นนะครับ ใน YouTube นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับกับ แนวทางการทำงานนะครับว่าทำเครื่องเสียงทำยังไงเป็นยังไง ก็สามารถดูได้นะครับ ถ่ายทอดให้ชมหมดนะครับกับขั้นตอนการทำงานนะครับ ไม่มีปิดบังนะครับเจ้าของรถอยากดูก็ดูได้นะครับว่าทำยังไงให้บ้างนะครับ นอนนอนอยู่ที่บ้านก็เห็นนะครับว่าทำยังไงให้นะครับไม่มีโกหกนะครับทำให้ดูสดๆจะๆไปเลยนะครับ ว่าเราใส่อะไรลงไปให้บ้างนะครับว่าใส่ผงชูรสน้ำปลาแบบไหนนะครับ ดูได้หมดนะครับ กับการทำงานนะครับไม่มีปิดบังนะครับ ใครอยากดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปต่อยอดก็สามารถดูได้นะครับไม่มีกั๊กนะครับ มีแต่กลม <laughs> เออนี่ครับ
เพิ่งจะกลมด้วย กลมอย่างเดียวแล้วสิตัดเนี่ย
กำลังตัดครับทางแม่กำลังตัด ช่องเล่นไฟนะครับก็จะไล่ไฟไล่อะไรนะครับโชว์เป็นไฟแบบไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ การทำงานนะครับ ทำงานเครื่องเสียงนะครับ อของทีมงานแอบดังนะครับ ต้องแอบไว้นะครับไม่แอบไม่ได้มันจะดังเกินไปนะครับ นี่ครับ
ที่แรกที่
ใครที่มาอยากดูการทำงานก็มาได้นะครับ มาดูได้กับการทำงานว่าเราทำจริงหรือเปล่าหรือว่าโกหกทำ หรือว่าหลอกทำนะครับมาดูกันได้เลยครับที่วัดขวนสะอาดนะครับกด จี พี เอส มาเลยนะครับนี่วัดขวนสะอาดนะครับ วัดขวนสะอาดนะครับซอยวัดขวนสะอาดหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งซอยวัดขวนสะอาดนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่ว่าอยู่ติดเขตลาดกระบังกรุงเทพนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมากกว่า ฉะเชิงเทรานะครับ <laughs> วิ่งถนนอ่อนนุชสี่สิบหกเนี่ยอ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ วิ่งมาเลยครับตรงอย่างเดียวครับมาถึงหลวงแพ่งนี่
แลนเลย
เลี้ยวขวาเข้ามาเลย ชนวัดขวนสะอาดฟึ่มเลยครับถึงร้านแน่นอนครับหรือใครจะขับง่ายๆมาขึ้นมอเตอร์เวย์มาไม่ต้องเสียตังค์นะครับกรุงเทพชลบุรีขึ้นมาเลยครับมาลงลาดกระบังครับเลี้ยวซ้ายลงลาดกระบังแล้วก็มาต่อที่ถนนลงเข้าสู่ถนน อ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดนี่ก็เลี้ยวขวาวิ่งตรงมาเลยครับถึงตลาดหลวงแพ่งมาตลาดหลวงแพ่งนี่ เจอเลยครับวัดลาดโกษานะครับตลาดหลวงแพ่งเนี่ยครับคลองหลวงแพ่งเนี่ยครับวัดขวนสะอาดเป๊ะเลยครับนี่เห็นอุโบสถหรือเปล่าครับอุโบสถมาทำบุญด้วยก็ได้นะครับให้อาหารปลานะครับทำบุญ ครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับการทำงาน ช่างแม็กกำลังตัดลายอยู่นะครับ ตัดลายเพื่อจะใส่ลายไฟในตู้ เนี่ยครับในตู้ไอ้ ยิงท้ายกระบะนะครับ นี่ครับการทำงานนะครับวันนี้วันหยุดของช่างแม็กนะครับก็เลยมาทำงานต่อนะครับเมื่อวานนี้ก็หยุดแล้วก็ทำส่งไปแล้วคันหนึ่งนะครับ เป็นเรียบร้อยไปแล้วคันหนึ่งกับตู้ชุดแบมพาร์ทดอกซับแปดนิ้วคู่นะครับเป็นตู้นอนนะครับในรถเชฟโรเล็กโคโลราโดนะครับ ส่งเสี่ยพิชิตชัยเจ้าของ อะไหล่ยนต์ไปแล้วนะครับอะไหล่ยนต์กิ่งแก้วนะครับพิชิตชัยอะไหล่ยนต์กิ่งแก้วนะครับ เมื่อวานนี้ส่งไปหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าเกียร์มาทำเป็นคันที่สองแล้วนะครับคันแรกสี่ประตูแล้วก็คันที่สองคันนี้เมื่อวานนี้เชฟโรเล็กเอาไปทำไปให้ลูกน้องนะครับ แล้วก็จะมีมาอีกหลังจากคันนี้เสร็จแกก็จะเอามาทำอีกเป็นคันสี่ประตูนะช่างแม็กใช่ไหม
ครับสี่ประตู
สี่ประตูอีกคันหนึ่งครับเป็นยิงท้ายหรือเปล่าหรือไม่
เมื่อยิ่ง เอาไว้ในในสี่ประตูในหลังเบาะ
อ๋อเอาไว้หลังเบาะสี่ประตูนะครับอีกคันหนึ่งนะครับหลังจากที่ว่ายิงท้ายคันนี้เสร็จแล้วนะครับคันนี้ก็เป็นของเสี่ยลบนะครับ แกก็มาทำเป็นคันที่สองแล้วนะครับคันแรกเป็นสี่ประตูนะครับ ทำมาแล้วไม่ถูกใจ แกมาให้ทำใหม่ให้นะครับคันสี่ประตูคันหนึ่งนะครับแล้วก็แกก็ถูกใจยังไงอีกแกออกมาอีกคันหนึ่งแล้วก็มาทำเป็นคันที่สองแล้วครับเนี่ย ครับกับบีโก้แชมป์นะครับ ยิงท้ายกระบะข้างในก็เป็นสิบสองนิ้วนะครับชุดสิบสองนิ้วเอ็กซ์ นะครับข้างในนะครับแล้วก็มีบานประตูนะครับ ต่อมาก็จะไม่แผงข้างแผงซาวข้างประตูแล้วก็จะมีชุดยิงท้ายนะครับเป็นงานโชว์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับกับการทำงานนะครับ วันนี้ไลฟ์สดให้ดูทาง YouTube นะครับ ทั้งฝนตกไปด้วยนะครับเนี่ย
สภาพยิ่งสภาพ
สูตรนี้สูตรสูตรยิงท้ายนี่ต้องทำกับฝนครับว่าจะ อยู่ได้หรือเปล่าถูกฝนนี่จะทนไหมสมกับใช้เอ็มเขียวกันชื้นหรือเปล่าจะกันได้ดีขนาดไหนนะครับ ลองมา
ไม่ชื่อเนาะ
ดูกันนะครับ วันนี้
กัน
เน้นเน้นเนื้อเนื้อ เอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำ แต่น้ำก็มา
น้ำก็มาบ่อยแล้ว
น้ำก็มาบ่อย นี่ครับ
ใช่ใช่
การทำงาน สูตรเด็ดครับนี่
น้ำก็มาแล้ว จะไปใส่ ใส่อะคริลิก
ครับเดี๋ยวมีอะคริลิกนะครับปิดด้านบนด้านหน้านะครับด้านบนด้านหน้าจะเป็นอะคริลิกนะครับ
อะไรเป็นไง
เดี๋ยวก็จะได้ดูกันว่าสวยๆแบบไหนนะครับ
ไม่ต้องเหรอแห้งด้วย ไม่ต้องแห้งเลย แห้งไม่ต้องเป็น อืมอืม
นี่ครับทำงานก็ทุกอย่างนะครับ เปียกไปอย่างนี้นะครับ อืม
อีเลียอีไล่เลย
อืม กิ้งไปครับนอนไป ครับ การทำงาน อันนี้ก็คือวัดขอบไว้นะครับ ตีเส้น
ใส่ใส่ ใส่แค่นี้เป็นแห้งเลยบอกว่า
เป็นตู้ยิงท้ายกระบะครับ สูตร
คุณใส่กันไปครับ
อ่าดอกสิบสองนิ้วครับตู้ยิงท้ายกระบะ ครับเป็นตู้ลำโพงครับอ่ามันเป็นตู้ลำโพงครับ ดอกสิบสองนิ้วเอ็กซ์ครับเนี่ยครับดอกดอกก็คือดอกตัวนี้ครับสิบสองนิ้วเอ็กซ์ดอกเดียวนะครับเป็นตู้ดอกเดียวยิงท้ายกระบะครับ ครับ อ๋อคุณสุรศักดิ์ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาถาม นี่ครับกำลังวาง ใส่ลายไฟนะครับ ตีเส้นเพื่อจะ ยึดแผงทำเป็นลายฟืนลายไฟนะครับ กับตู้ ชุดยิงท้ายกระบะนะครับ
น่าต้องเกลือด้วย น่าเป็นไง ตอนก็สีห่างกันนั้นอะไร อะไร แก้วยิ่งไงวะ ที่ตรงนี้เลย ขึ้น
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับ กับงานเครื่องเสียงอยากได้ชุดแบบไหนอยากให้ทางร้านจัดให้หรือใครที่มีดอกมีสายมีฟืนสายฟืนสายไฟอยู่แล้วอยากให้ทางร้านติดตั้งให้ก็สามารถ ติดต่อได้นะครับโทรศัพท์หาได้นะครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้าครับราคาเป็นกันเองนะครับ ทำเฉพาะรถที่มาติดตั้งด้วยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ กับการทำงานนะครับวันนี้ อยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ ร้านของเราอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษานะครับ พฤกษายี่สิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับซอยวัดขวนสะอาดนะครับ บ้านอยู่ติดกับวัดขวนสะอาดเลยนะครับร้านของเรานะครับอยู่ที่ วัดขวนสะอาดนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่อยู่ติดเขตลาดกระบังกรุงเทพนะครับมาวิ่งถนนอ่อนนุชนะครับถนนอ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดนะครับวิ่งยาวมาจนถึงตลาดหลวงแพ่งนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับ อยู่ที่วัดขวนสะอาดนะครับซอยวัดขวนสะอาดนะครับกด Google Map นะครับพิมพ์คำว่าวัดขวนสะอาดก็จะถึงเลยนะครับ บ้านอยู่ติดวัดเลยนะครับอยู่ข้างวัดเลยนะครับบ้านอยู่ติดอุโบสถวัดเลยนะครับเดี๋ยวจะ ปิดภาพให้ดูนะครับนี่ครับ อุโบสถวัดครับบ้านก็อยู่ติดกับอุโบสถเลยนะครับด้านข้างนะครับเข้ามาได้เลยนะครับหมู่บ้านพฤกษายี่สิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับซอยวัดขวัญสะอาดนะครับ มากด Google Map หาวัดขวัญสะอาดเลยนะครับง่ายๆนะครับมาไม่ยากนะครับไม่ไกลนะครับติดเขตกรุงเทพนะครับติดเขตกรุงเทพลาดกระบังนี่เองนะครับ สำหรับ งานเครื่องเสียงแอบดังนะครับใครที่มีเวลานะครับอยากให้ทางเราออกแบบให้อยากให้ทางเราทำเครื่องเสียงให้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ กับทีมงานแอบดังนะครับช่างแม็กนะครับ นี่ครับกำลังทำ ตู้อยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในวันหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ